เค
เราจะใช้ ScreenMirroring ไม่ให้มันสะดุด เราต้องมาเปลี่ยนช่อง Channel นะครับ วิธีการเปลี่ยนช่อง Channel ก็กดเมนู ปึ๊บแล้วก็มาเลือกที่ Network นะครับ แล้วกด Enter เข้าไปครับ แล้วก็เลือก ScreenMirroring Setting ตัวนี้ครับ ปึ๊บแล้วกด Enter ไปทีหนึ่งเพื่อไม่ให้เล่นเน็ตเล่นอะไรมันสะดุดนะครับ เราก็มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก Basic ตัวนี้ครับ ให้เป็น Extend กด Enter เข้าไป ปึ๊บแล้วก็มาเลือก Extend ตัวนี้อีกทีหนึ่งปึ๊บ แล้วก็เลือกช่องเป็นช่อง Channel ที่ 36 นะครับ ช่องนี้เลย พอเลือกเสร็จก็กด return ลงมาปั๊บแล้วอย่าลืมกดเซตตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เซตตัวนี้มันจะไม่จำค่าไว้ครับ แล้วก็ตอบ yes ปึ๊บแค่นี้ครับ เราก็สามารถเล่น ScreenMirroring แบบไม่สะดุดเลยเล่นได้แบบยาวๆเลยครับ
วิธีการเชื่อมต่อ
วิธีการเชื่อมต่อก็ กดซอสสัญญาณเลือก ถ้าเราต้องการเล่น ScreenMirroring แบบไม่ต้องลงแอปนะครับ ScreenMirroring นี้ใช้ได้เฉพาะ Android กับ Windows เท่านั้นนะครับ เราก็มาเลือกตัวนี้นะครับ ScreenMirroring กดซอสเข้าไปปั๊บ เนี่ยครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เอา Android หรือ Windows ถ้าเป็น Windows ก็ใช้ Windows K ครับ เลือกสัญญาณแล้วก็สามารถเล่นเชื่อมต่อได้เลย ถ้าเป็นมือถือก็เป็นพวก Android ถ้าเป็น Samsung ก็จะเป็นพวก
test เลย
เขาเรียกอะไรนะ
Smart View
Smart View ใช้ ScreenMirroring นะครับ Android แต่ละตัวจะใช้ชื่อไม่เหมือนกันของ Samsung จะใช้คำว่า Smart View ตัวนี้ มันจะค้นหาสัญญาณนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับตัวนี้ไม่ต้องลงแอปเลยครับแล้วกดเลือกตัวนี้ แล้วก็จะขึ้นที่ตัวนู้นเลยครับ นี่เลยครับ เล่นได้เลยครับ ไม่สะดุดเลยครับ YouTube
อยู่ที่ความเร็วเน็ตพี่หรือเปล่า
ใช่อยู่ที่ความเร็วเน็ตนะครับ <laughs> อยู่ที่ความเร็วเน็ตนะครับ มีทดลองใช้อะไรไม่รู้เนี่ย นี่เลยครับนี่
อ้าวอ้าวอ้าว
ศิลปินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามศิลปินคนนี้ด้วยนะครับ หน้าใหม่หน้าใหม่ไฟแรงครับตัวนี้
ไลฟ์ว่ะ เฮ้ย จอใหญ่แบบนี้ต้อง rotate ความละเอียดน้อยไปเปล่าพี่
เนี่ยครับขึ้นอยู่ความเนี่ยฮะ อันนี้ขอลิขสิทธิ์เขาแล้วนะครับ เขาโอเคครับผม อันนี้ครับ ลื่นเลยครับ ไม่รู้ผมจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
โอเค
เราออกก็กด